สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปบ้านเจ๋วกันนะคะ
ไปทำอะไร
ไปรับน้อง
ไปรับนาวิน เพราะว่านาวินหนีเที่ยวใช่ไหม
ใช่ จะไปปั่นจักรยานด้วย
โอเคค่ะ ไปขึ้นรถ อันนี้คือเพื่อนๆของนิ
ณัฐวุฒิหมัดยะลานะครับได้รับการต้อนรับ
ทำไมบนรถนะคะรถเนี่ย
ปีนี้กลับมาเยือน
ไปไหน
กับเวฟชลบุรีอาแข้งนะครับ
นู่น
ฮะ
ชลบุรีครับทางด้าน
อ๋อ
ณัฐวุฒิหมัดยะลานะครับ
กลับบ้านไหน ไปไหนคะ
กินข้าว
นั่งไหนคะ
อ้าวคุณ นั่นคุณนี่ ตะเกียบไม่
อิ่ม ได้แล้ว อร่อยไหม เป็นไงคะ อันนี้อร่อยมาก ไหวไหมคะคุณ ปลากิน อร่อยไหม ยัมมี่ไหม อิ่มหรือยัง
ได้สแตมมาสามสแตมอร่อย very good อร่อยมากมาก
โอ้ยรถโยก
อร่อยมากมาก อร่อยมากมากเหมือนนางงิน
ต้อง
แต่งเท้า
ก่อนว่าหนูจะเอาวันไหนไหนเดี๋ยวแม่ดูก่อนว่าแม่จะเอาวันไหน
นี่ค่ะ
เอาเอาเอาพวงนี้ก็ได้เอานิชาเอาพวงนู้นเอาพวงนี้นี่เห็นป่ะ พวงนั้นเลยนะ โอเคไหม โอเค ดูดิ มีไหม
ไม่มี
เอาไม่มีเลยมันร่วงหรือเปล่าอ่ะ เห็นไหมเนี่ยอุ้ยนิชาอยากให้มันร่วงนะ อ้าว ได้ไหมอ่ะ
อุ๊ยได้เยอะเลย
เยอะไหมล่ะ
ได้มาแค่ สามลูก
ได้มามัมไหม
มาม
มันเปรี้ยว เปรี้ยวมากนี่ปลาอยู่นี่ นาเวนปลาไปไหนเรามามีด้วยไปไหน โอ้ยสุดยอดไปเลย ไหนดูกี่ลูกลองนับ
ได้กี่ลูกดูสิ หนึ่งสอง สาม สี่โอ๊ยลูก
เอาเก็บมา
สี่ ห้า
ทำอะไร
ลูก
มา
เอาแค่นี้
ใส่ถุง ตอนนั้นเนี่ย
เอาอีกไหม
หืม